สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก 2 กองทุน ETF สุดฮิต ที่มีเพื่อนนักลงทุนท่านหนึ่งสอบถามมาว่า JEPQ กับ QQQM แตกต่างกันไหม วันนี้เราจะมาดูว่าทั้งสองกองทุนนั้นมีกลยุทธ์และจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างไร โดย JEPQ เน้นปันผลสูง ส่วน QQQM เน้นเติบโตไปกับหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำ แล้วคุณล่ะครับ เหมาะกับกองทุนแบบไหน JEPQ vs QQQM เน้นปันผลหรือเติบโต เลือกกองทุนไหนดีสำหรับพอร์ตของคุณ เราจะมาไขทุกข้อสงสัยไปพร้อมๆกันในวันนี้ครับ มาเริ่มต้นกันที่กองทุนแรกครับ JEPQ คือใคร JEPQ หรือชื่อเต็มๆคือ JP Morgan Nasdaq Equity Premium Income ETF ครับ ลองนึกภาพกองทุนนี้เหมือนกับเครื่องปั่นเงินสดรายเดือนที่ออกแบบมาเพื่อสร้างกระแสเงินสดให้คุณอย่างสม่ำเสมอครับ เป้าหมายหลักของ JEPQ คือการสร้างรายได้ หรือที่เรียกว่า current income ในขณะเดียวกันก็พยายามรักษาโอกาสในการเติบโตของเงินลงทุน หรือ Capital Appreciation ไปพร้อมๆกันครับ JEPQ มีกลยุทธ์การลงทุนที่พิเศษมากๆครับ เขาจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Covered Call โดยการขายสัญญาออปชันบนหุ้นเติบโตขนาดใหญ่ ในดัชนี Nasdaq 100 ที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีตัวท็อป เพื่อสร้างรายได้ที่เป็นค่าพรีเมียมของออปชันรวมถึงเงินปันผลจากหุ้นที่ถืออยู่ด้วยครับ ที่น่าสนใจคือ JEPQ ยังใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Equity Linked Notes ซึ่งเป็นตราสารหนี้ที่อ้างอิงกับผลการดำเนินงานของดัชนี Nasdaq 100 มาช่วยในการทำกลยุทธ์ Covered Call นี้ด้วยครับ และกองทุนนี้มีการบริหารจัดการแบบเชิงรุก หรือ Actively Managed โดยทีมผู้บริหารกองทุนที่มีประสบการณ์สูง และยังพิจารณาปัจจัยด้าน ESG หรือ Environmental, Social and Governance ในการคัดเลือกหุ้นด้วยครับ มาดูถึงจุดเด่นที่ทำให้ JEPQ เป็นที่ชื่นชอบของนักลงทุนกันบ้างครับ จุดเด่นแรกและสำคัญที่สุดคือ กระแสเงินสดรายเดือนที่สูงมากครับ JEPQ โดดเด่นเรื่องเงินปันผล โดยมีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลย้อนหลัง 12 เดือน หรือ TTM สูงถึง 11.28%เลยทีเดียวครับ และที่สำคัญคือจ่ายเงินปันผลเป็นรายเดือนทำให้เหมาะมากๆสำหรับนักลงทุนที่ต้องการ Passive Income ที่สม่ำเสมอ มาใช้จ่ายหรือลงทุนต่อครับ จุดเด่นถัดมาคือ ความผันผวนต่ำกว่าครับ แม้ JEPQ จะลงทุนในหุ้น Nasdaq 100 แต่กองทุนนี้ตั้งเป้าที่จะให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนี Nasdaq 100 Index โดยมีความผันผวนที่น้อยกว่า จากข้อมูลความผันผวนรายเดือนของ JEPQ อยู่ที่เพียง 1.66%ซึ่งต่ำกว่า QQQM ที่ 3.07%อย่างมีนัยสำคัญครับ ทำให้คุณสบายใจขึ้นได้บ้างในยามที่ตลาดผันผวน นอกจากนี้ JEPQ ยังมี drawdown หรือการลดลงสูงสุดจากจุดสูงสุดที่ตื้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ โดย JEPQ มี drawdown สูงสุดเพียงลบ 1.43%ซึ่งแสดงถึงความมั่นคงที่สูงกว่าในภาวะตลาดขาลงครับ
มาดูกันต่อว่า JEPQ มีโครงสร้างค่าใช้จ่าย และลงทุนในหุ้นอะไรบ้าง ในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่า Expense Ratio นั้น JEPQ อยู่ที่ 0.35%ครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำสำหรับกองทุนที่มีการบริหารเชิงรุก และกลยุทธ์ที่ซับซ้อนครับ ส่วนหุ้นที่ JEPQ เลือกลงทุนนั้นจะเน้นไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมหลักๆ คือกลุ่มเทคโนโลยี 41%ตามมาด้วยกลุ่มสื่อสาร 13%และกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย 12%ครับ และหุ้นชั้นนำที่เป็น Top 10 Holdings ของ JEPQ ก็ล้วนแต่เป็นบริษัทที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เช่น Nvidia, Apple, Microsoft, Amazon, Meta Platforms, Alphabet, Broadcom, Tesla, Netflix และ Costco ครับ สุดท้ายสำหรับประวัติการดำเนินงาน JEPQ เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2022 ครับ ทำให้มีประวัติการดำเนินงานที่ค่อนข้างสั้น เรามาทำความรู้จักกับกองทุนคู่แข่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ QQQM คืออะไร QQQM หรือชื่อเต็มคือ Invesco NASDAQ 100 ETF ครับ กองทุนนี้ออกแบบมาเพื่อขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม โดยมีเป้าหมายหลักคือการติดตามผลการดำเนินงานของดัชนี Nasdaq 100 Index ครับ พูดง่ายๆก็คือ QQQM จะลงทุนตามหุ้น 100 ตัวใหญ่ ๆ ที่ไม่ใช่กลุ่มการเงิน และจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นั่นเองครับ ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นแหล่งรวมหุ้นเทคโนโลยี และหุ้นเติบโตชั้นนำของโลกครับ QQQM เป็นกองทุนที่บริหารจัดการแบบเชิงรับครับ ซึ่งหมายความว่าเขาจะลงทุนตามดัชนี Nasdaq 100 โดยไม่มีการคัดเลือกหุ้นเชิงรุกมากนัก ทำให้มีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าครับ มาดูกันถึงจุดเด่นที่ทำให้ QQQM เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักลงทุนสายเติบโตครับ จุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือ การเติบโตของเงินลงทุนที่สูงกว่าครับ ในช่วงเวลาที่เปรียบเทียบกัน QQQM มีการเติบโตของเงินลงทุนที่น่าประทับใจ โดยเพิ่มขึ้น 74.49%เทียบกับ JEPQ ที่
2.86%จากตัวอย่างการลงทุน 10,000 ดอลลาร์ นี่แสดงให้เห็นว่า QQQM มีศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนด้าน Capital Appreciation ที่สูงกว่าครับ ถัดมาคือค่าใช้จ่ายที่ต่ำมากครับ QQQM มี Expense Ratio เพียง 0.15%เท่านั้น ซึ่งต่ำกว่า JEPQ อย่างชัดเจนมากครับ การมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำนี้เป็นผลมาจากที่กองทุนบริหารแบบ Passive ทำให้เงินลงทุนของคุณถูกหักออกไปน้อยที่สุด และมีโอกาสเติบโตได้เต็มที่ครับ
เรามาดูรายละเอียดของ QQQM ทั้งในส่วนของค่าใช้จ่ายและหุ้นที่ลงทุนกันต่อครับ QQQM มีค่าใช้จ่ายหรือ Expense Ratio อยู่ที่ 0.15%ซึ่งอย่างที่กล่าวไปครับว่าถือว่าต่ำมากๆ กองทุนนี้ลงทุนในหุ้นทั้งหมด 106 ตัวครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเดียวกับ Nasdaq 100 โดยมี Top 10 Holdings ที่คล้ายคลึงกับ JEPQ แต่มีสัดส่วนที่สูงกว่า โดยคิดเป็น 51.12%ของสินทรัพย์ทั้งหมดครับ หุ้นชั้นนำก็เช่น Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon, Broadcom, Meta Platforms, Netflix, Tesla, Alphabet และ Costco สำหรับประวัติการดำเนินงาน QQQM เปิดตัวเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2020 ครับ ซึ่งมีประวัติที่ยาวนานกว่า JEPQ เล็กน้อย ทำให้เรามีข้อมูลย้อนหลังในการประเมินผลงานได้มากขึ้น ในส่วนของเงินปันผลนั้น QQQM มีอัตราผลตอบแทนเงินปันผล หรือ TTM อยู่ที่ 0.54%ซึ่งค่อนข้างต่ำครับ และจ่ายปันผลเป็นรายไตรมาส ดังนั้นหากคุณเน้นเรื่องปันผล QQQM อาจจะไม่ใช่คำตอบครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผมได้ทำตารางสรุปการเปรียบเทียบข้อมูลสำคัญระหว่าง JEPQ และ QQQM มาให้ทุกท่านดังนี้ครับ วัตถุประสงค์หลัก JEPQ เน้นสร้างกระแสเงินสด ส่วน QQQM เน้นการเติบโตของเงินลงทุน กลยุทธ์ครับ JEPQ บริหารเชิงรุกด้วย Covered Call ส่วน QQQM บริหารเชิงรับตามดัชนี การเติบโตเงินลงทุน JEPQ ต่ำกว่า QQQM ค่าใช้จ่าย JEPQ 0.35%ส่วน QQQM 0.15%ต่ำกว่ามากครับ เงินปันผล JEPQ สูงมาก 11.28% TTM และจ่ายรายเดือนครับ ส่วน QQQM ต่ำ 0.54% TTM จ่ายรายไตรมาสครับ Sharpe Ratio JEPQ 0.59 ส่วน QQQM 0.70 ดีกว่าครับ ความผันผวน JEPQ ต่ำกว่า 1.66%ส่วน QQQM สูงกว่า 3.07% Drawdowns หรือการลดลงสูงสุด JEPQ ตื้นกว่าลบ 1.43%ส่วน QQQM ลึกกว่า หุ้นที่ลงทุน JEPQ ประมาณ 45.71% QQQM ประมาณ
11.12%จากตารางนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่ากองทุนไหนตอบโจทย์คุณครับ
แม้ JPQ จะให้ปันผลสูง แต่ก็เหมือนกับการลงทุนทุกอย่างครับ มีความเสี่ยงที่คุณควรรู้ไว้ก่อนตัดสินใจลงทุนครับ ความเสี่ยงสำคัญข้อแรกคือ ข้อจำกัดด้านผลตอบแทนส่วนต่างราคา หรือ Cap Upside ครับ เพราะกลยุทธ์ Covered Call ที่ JPQ ใช้ จะจำกัดโอกาสทำกำไรของคุณ หากตลาดหุ้น Nasdaq พุ่งแรงมาก ๆ JPQ จะไม่สามารถทำกำไรจากการขึ้นของราคาหุ้นได้เต็มที่เท่ากับ QQQM ที่ถือหุ้นตรงๆ ครับ ถัดมาคือประสิทธิภาพด้านภาษีต่ำหรือ tax inefficiency ครับ เงินปันผลส่วนใหญ่ของ JPQ มาจากรายได้ธรรมดาที่ได้จากค่า Premium Option ซึ่งมักจะถูกเก็บภาษีในอัตราที่สูงกว่าเงินปันผลที่มีคุณสมบัติทำให้ประสิทธิภาพทางภาษีต่ำลงครับ หากลงทุนควรพิจารณาในบัญชีที่มีข้อได้เปรียบทางภาษี เช่น Roth IRA ครับ และยังมีความเสี่ยงคู่สัญญาหรือ counterparty risk ครับ จากการใช้ equity linked notes ซึ่งหมายถึงความเสี่ยงที่คู่สัญญาในการทำ ELN ไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงได้ครับ นอกจากนี้เงินปันผลที่จ่ายจริงในแต่ละเดือนสามารถผันผวนได้มาก ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาด และ JPQ ก็ยังคงมีความเสี่ยงจากการกระจุกตัวในภาคเทคโนโลยีสูงเช่นกันครับ เรามาต่อกันที่ความเสี่ยงของ QQQM กันบ้างครับ แม้จะเน้นการเติบโตแต่ก็มีจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับ ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดคือความผันผวนตามตลาดหรือ Market Volatility ครับ QQQM ติดตามดัชนี Nasdaq 100 ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ามีหุ้นเทคโนโลยีและหุ้นเติบโตที่มีความผันผวนสูง ดังนั้นราคาของ QQQM ก็จะมีความผันผวนสูงตามไปด้วยครับ คุณต้องเตรียมใจรับมือกับราคาที่ขึ้นลงค่อนข้างแรงได้ครับ นอกจากนี้ QQQM ยังมีการกระจุกตัวในการลงทุนในภาคเทคโนโลยีสูงมากครับ หากหุ้นในกลุ่มนี้ปรับตัวลดลง หรือเกิดวิกฤตกับภาคเทคโนโลยี ก็จะส่งผลกระทบต่อกองทุนโดยรวมอย่างมีนัยสำคัญครับ และสุดท้ายหากคุณเป็นนักลงทุนที่ต้องการกระแสเงินสด เพื่อการใช้จ่าย QQQM อาจไม่ตอบโจทย์ เพราะจ่ายเงินปันผลน้อยกว่าเมื่อเทียบกับ JPQ มาก ๆ ครับ มาถึงช่วงสำคัญที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่ากองทุนไหนเหมาะกับคุณครับ สิ่งแรกที่ต้องถามตัวเองคือ เป้าหมายการลงทุนของคุณคืออะไร ถ้าคุณเน้นรายได้ อยากได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอ เพื่อมาใช้จ่ายหรือลงทุนต่อ JPQ คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ แต่ถ้าคุณเน้นการเติบโตของเงินลงทุนในระยะยาว ยอมรับความผันผวนได้ และไม่สนใจเงินปันผลมากนัก QQQM อาจเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เพราะมีศักยภาพในการเติบโตของราคาสูงกว่าครับ ลองพิจารณาความซับซ้อนของกลยุทธ์ครับ JPQ ซับซ้อนกว่า QQQM มาก หากคุณไม่เข้าใจกลไกของ Covered Call และ ELNs อาจทำให้คุณไม่สบายใจในการลงทุนครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องระยะเวลาการลงทุนครับ JPQ มีประวัติการดำเนินงานที่สั้นกว่า เปิดตัวพฤษภาคม
2022 ทำให้การประเมินผลการดำเนินงานในระยะยาวทำได้ยากกว่า QQQM ซึ่งเปิดตัวตุลาคม 2020 ครับ สุดท้ายคือการกระจายความเสี่ยงครับ แม้ทั้งสองกองทุนจะมีความสัมพันธ์กับ Nasdaq 100 สูงมาก แต่การรวม JEPQ เข้าไปในพอร์ต อาจช่วยลดความผันผวนโดยรวมได้บ้าง หากคุณต้องการกระแสเงินสดเพิ่มเติม โดยไม่รับความเสี่ยงด้านราคามากเกินไปครับ มาถึงบทสรุปกันเลยดีกว่าครับว่า JEPQ และ QQQM เหมาะกับใครในภาพรวมครับ JEPQ เปรียบเสมือนเครื่องจักรปั่นเงินสดรายเดือนให้คุณครับ โดยแลกกับการจำกัดโอกาสในการทำกำไรก้อนโต จากราคาหุ้นที่พุ่งแรงมากๆ ดังนั้น JEPQ เหมาะกับสายปันผลที่ต้องการกระแสเงินสดสม่ำเสมอ และยอมรับได้ว่าอาจมีประสิทธิภาพทางภาษีที่ต่ำกว่าครับ ส่วน QQQM นั้นคือการลงทุนแบบตามน้ำไปกับหุ้นเทคโนโลยีตัวท็อปของอเมริกาครับ มีศักยภาพในการเติบโตของราคาสูงกว่า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความผันผวนที่สูงกว่า และเงินปันผลที่น้อยกว่ามากครับ ดังนั้น QQQM เหมาะกับสายเติบโตที่ต้องการผลตอบแทนสูงสุดในระยะยาว และรับความเสี่ยงได้ครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับเป้าหมายการลงทุนส่วนตัวของคุณล้วนๆครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือเลือกอย่างชาญฉลาด ลงทุนอย่างเข้าใจ คุณต้องทำความเข้าใจเป้าหมายการลงทุนส่วนตัวของคุณให้ดี ว่าคุณต้องการอะไรจากการลงทุน ต้องการรายได้ประจำหรือต้องการให้เงินเติบโต และที่สำคัญคือระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ก่อนตัดสินใจลงทุนครับ
ข้อมูลนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำซื้อขายหลักทรัพย์ใด ๆ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลด้วยตนเองอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง และข้อมูลนี้เป็นการวิเคราะห์ณวันที่จัดทำเท่านั้น ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลได้ โปรดตรวจสอบข้อมูลล่าสุด และศึกษาเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหุ้นเมกาง่ายจัง หากคุณชอบคลิปแนวสรุปง่าย เข้าใจไวแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ